ก็ขอขอบคุณในคำถามนะคะ ในส่วนมาตรการของโรงเรียนที่เราจะต้องอยู่ร่วมกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เรามีมาตรการ Social Distancing ที่เข้มแข็ง ตั้งแต่นักเรียนเข้ามาโรงเรียน เราจะมีการตรวจแมสนะคะ ให้นักเรียนถ้าหากนักเรียนไม่มีแมสเราก็จะมีสำรองให้ นอกจากนั้นเราจะมีไทยชนะนะคะในการที่จะเช็คอินเข้ามา แล้วก็ผ่านขั้นตอนของการตรวจอุณหภูมิ เรามีเครื่อง thermoscan นะคะในการวัดอุณหภูมิของนักของ ผู้เข้ามาในโรงเรียนรวมทั้งนักเรียนด้วย และหลังจากนั้นเราก็จะมีเจลล้างมือนะให้ทุกคนทุกท่านที่จะเข้ามาในโรงเรียน โดยเฉพาะโรงอาหารเราจะทำเครื่องหมาย ทุกสถานที่ในโรงเรียนเราจะทำเครื่องหมายกากบาท เพื่อให้นักเรียนได้มีเว้นระยะห่างในการนั่งด้วยกันสำหรับห้องเรียนไม่ว่าการเข้าแถวตอนเช้าหรือการจัดการเรียนการสอน เราจะจัด Social Distancing ตลอด รวมทั้งการรักษามาตรการความปลอดภัย มาตรการดูแลรักษาสุขภาพ โดยการฉีดฆ่าเชื้อนะคะ ทุกสัปดาห์ของโรงเรียนที่เราจะจัดให้ในห้อง นั่นคือมาตรการของ การเฝ้าระวังการดูแลในเรื่องของ Social Distancing นะคะสำหรับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน นะคะ เราก็จัด สองระบบ หรือเราเรียกว่าแบบผสมผสานก็คือจัดระบบในเรื่องของทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์ควบคู่กันไปนะคะ ซึ่งนักเรียนจะมาสัปดาห์เว้นสัปดาห์ก็คือวันคี่สัปดาห์หนึ่งวันคู่สัปดาห์หนึ่งนะคะ ในส่วนของโรงเรียนต้องกราบขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยที่ได้เข้ามาสนับสนุนโรงเรียน โดยเฉพาะสมาคมผู้ปกครองซึ่งมีท่านกมลนะคะเป็นประธานเป็นนายกสมาคมอยู่ ได้มอบ เฟสชิลให้กับนักเรียนและคุณครูทุกคนเกือบ สองพันห้าร้อย ชิ้น ในขณะเดียวกันก็ได้เข้ามาดูแลมาให้ขวัญกำลังใจสำหรับผู้ปฏิบัติงาน ที่โรงเรียนเมืองตลอดเวลา ที่มีสถานการณ์เหล่านี้ขึ้นมา และมีหน่วยกาชาดนะคะนำโดยภริยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มามอบหน้ากาก ผ้าอนามัยให้กับคุณครูและก็นักเรียนทุกคนของโรงเรียนเมือง จำนวน สองพันห้าร้อย ชิ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราถือว่าเป็นมาตรการต่างๆในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีสโลแกนที่ว่าสุขภาพมาก่อนเสรีภาพนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
พอครับอยากจะเรียนถามจากมาตรการโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของคุณภาพทางด้านวิชาการตรงนี้ทางโรงเรียนเรา เราคิดว่า จากสถานการณ์เหล่านี้ จะ การจัดการเรียนการสอนจะไม่ทำให้คุณภาพของนักเรียนเนี่ยตก ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคิดว่าการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิดเราสามารถที่จะ New Normal ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้โดยนักเรียนและคุณครูต้องเข้าใจบทบาทหน้าที่ในการ ระหว่างผู้สอนและก็ผู้เรียนโดยเราจัด ในระบบการเรียนการสอนทั้งออนไซต์แล้วก็ออนไลน์โดยเฉพาะถ้านักเรียนมาโรงเรียนก็จะมีการสอน แบบผสมผสานเช่นการสอน ที่โรงเรียนด้วยแล้วก็ส่งต่อไปยังที่บ้านในเวลาเดียวกันหรือบางครั้งสอนโดยให้ใบงานให้แบบฝึกหัดในโปรแกรมต่างๆของโรงเรียนซึ่ง นักเรียนสามารถที่จะเข้าไปดูแลได้ในโปรแกรม Google Classroom ใน Meet ในแม้กระทั่งล่าสุดสำหรับศักยภาพของ นักเรียนและครูบางคนก็คือ ใช้ไลน์บางครั้งความพร้อมระหว่างผู้ให้กับผู้รับ บางครั้งอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่สำหรับผู้รับนี่อาจจะยังไม่เสถียรซึ่งเราไปเยี่ยมบ้านมาแล้วเรารู้ปัญหาข้อนี้แต่เราก็ได้เตรียมพร้อมในการแก้ไขปัญหาซึ่งในขณะนี้ผ่านมาเป็นสัปดาห์ที่สองการจัดการเรียนการสอนก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
แต่ความล่าช้าของโควิด ที่ระบาดทำให้ ไม่ว่าจะเป็นการรับสมัครการเปิดเรียน ต่างๆในล่าช้าออกไป ปีนี้การรับนักเรียนม หนึ่ง ของโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีท่านผู้อำนวยการรู้สึกพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะก็ถือว่าเอาวิกฤตเป็นโอกาสนะคะในขณะที่หลายหลายคนของนักเรียนที่อยากเข้าโรงเรียนเมืองแต่บางครั้งระยะเวลาหรือการเดินทางทำให้ลำบากแต่พอในสถานการณ์โควิดเราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตใช้การสมัครทาง Google Form ทางออนไลน์ทำให้นักเรียนและผู้ปกครองมีความสะดวก ในการที่จะสมัครเข้ามาและเป็นการตัดสินใจได้ง่ายเพราะฉะนั้นโรงเรียนเมืองในขณะนี้นักเรียนมาสมัครเป็นจำนวนมากซึ่งเราจะต้องมีมาตรการก็คัดออกตามกระบวนการซึ่งคิดว่าการสถานการณ์เช่นนี้ทำให้โรงเรียนได้รับโอกาสมากกว่าในการ เป็นโรงเรียนที่ได้รับการยอมรับการคัดเลือกจากผู้ปกครองและชุมชนมากเป็นพิเศษค่ะ
สุดท้ายการเข้ามหาวิทยาลัย ของทางโรงเรียนในรุ่นปีที่แล้วเนี่ยครับเป็นไงบ้างครับท่านครับ
จากปีที่แล้วนักเรียน สอบเข้าจากมหาลัยต่างๆได้มากพอสมควรและล่าสุดก็ ติดในร้อยนะคะติดในร้อยตอนนี้ที่ที่ทราบข่าวล่าสุดแล้วก็ติดเภสัชติด หลาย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 คันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนี้และสุดท้ายจะฝากผู้ปกครองอะไร
ค่ะก็อยากจะฝากผู้ปกครองนะคะว่าให้แล้วก็ผู้ที่ดูรายการนี้อยู่ว่าขอให้เกิดความมั่นใจในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนและในการป้องกัน สุขภาพของลูกหลานของท่านที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้ด้วยสถานการณ์โซเชียล Distancing นี้เราจัดให้บุตรหลานของท่านได้มีความปลอดภัย สุขภาพดีมาก่อนเสรีภาพ เพราะฉะนั้นเด็กทุกคนเข้าใจค่ะ
ได้ครับเชิญลงได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ